สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวนะครับผมอีเวนท์ที่ได้รับการอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับตัวละครอย่างแน่นอน เพราะว่าในเมื่อวานนี้เขาได้ spoil มาแล้วนะครับผมว่าตัวละครที่เข้ามาใหม่นั้น จะมีรูปร่างหน้าตาที่ใหม่ และมี skill ใหม่เพิ่มเข้ามานะครับผมตัวละครที่ไม่มีใครหยุดเธอได้ ตัวละครใหม่มารีน่ามาแล้ว เดี๋ยวแปลกๆเดี๋ยวก่อนนะ ตัวละคร อ๋อ น้องชื่อมารีน่าใช่ไหมใหม่มันลงมานะครับผมว้ายแย่จังเลยทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ย ตัวละครน้องชื่อว่ามารีน่านะครับผมเป็นผบ.ทัพเรือเนาะ ซึ่งความสามารถใหม่ของน้องนั้นจะเป็นอะไรก็มาดูกันในตำรามหาเวทกันเลยดีกว่านะครับ วู้ ตัวสวยใช้ได้เป็นผู้สาวนักรบนะครับผมใส่หมวกนี่สวยกว่า เยอะมากเลย ไม่งั้นหัวมันดูโล่งๆไงไม่รู้เนาะ โอเค เรื่องรูปลักษณ์ผ่านนะครับผม เรื่อง skill ล่ะ ความสามารถแรกของน้องนะครับผม เมื่อถึง turn ทอยลูกเต๋าของน้องมีโอกาส 75%อัญเชิญ ฉลามอ้วนนะครับผมบูลลี่ฉลามแล้ว 1 ฉลามอ้วนนะครับผม มันถูกตัดไปปะเมื่อฉันทอยลูกเต๋าผ่านไปตรงข้าม ด้วยสถานะที่มีฉลามอ้วนที่ถูกอัญเชิญอยู่ จะย้ายนักอัญเชิญไปยังฝ่ายตรงข้ามไปยังพื้นที่ผ่านคนแรกไปยังตำแหน่งดังกล่าว และเมื่อฝ่ายตรงข้าม ถึงที่ฉลามอ้วนถูกอัญเชิญเอฟเฟกต์จะเกิดดังต่อไปนี้ เพิ่มค่าผ่านทาง 300%กักขังฟองสบู่ สามารถอัญเชิญฉลามอ้วนได้แค่ 1 ตัวเท่านั้น ฉลามอ้วนที่ถูกอัญเชิญมาก่อนหน้านี้จะถูกลบออก หากพื้นที่ที่แพงที่สุดของฉันเป็นพื้นที่ที่ไม่สามารถอัญเชิญฉลามอ้วนได้ ฉลามอ้วนจะถูกอัญเชิญไปยังพื้นที่ที่มีราคาแพงรองลงมา ยกตัวอย่างเช่น เราไม่สามารถวางฉลามอ้วนตรงสกายแลนด์ได้ อันนี้เขาเผื่อไว้เนาะแบบสกายแลนด์มัน สกายแลนด์จะวางไม่ได้แม้ฉลามอ้วนของเราเลยเหรอ แปลกๆ พื้นที่ใดอะ พื้นที่ใดที่ไม่สามารถอัญเชิญฉลามอ้วนได้ แปลกนะครับผมก็คืออัญเชิญฉลามอ้วนบนพื้นที่ ใดก็ได้ ฮะเดี๋ยวก่อนนะ ในเรื่องของฉันติดตั้งไปยังพื้นที่ที่แพงที่สุดอ๋อพื้นที่ที่แพงที่สุดโอเค ติดตั้งฉลามอ้วนปุ๊บเราเดินผ่านศัตรูศัตรูถูกย้ายไปยังฉลามอ้วนถ้าเกิดว่าศัตรูถูกย้ายด้วยความสามารถนี้ ก็คูณเงินไปเลย 300%และกักขังฟองสบู่ตรงนั้นด้วย และมีโอกาส 50%ป้องกันโจรกรรมมาเบิลนะครับผม 45% ยกเลิก skill ผนึกการเคลื่อนย้ายของฝ่ายตรงข้าม ความสามารถที่2นะครับผมเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คของฉันมีโอกาส 50%ที่จะย้ายทันทีไปยังพื้นที่หัวมุมหรือว่าพื้นที่พิเศษ แล้วก็เมื่อทอยเต่านะครับผม 60%จะลบเอฟเฟกต์ติดตั้งเอฟเฟกต์อัญเชิญ อันนี้ดีแล้วเนี่ย ดีนะ ก็คือเราจะเดินได้อย่างไม่ติดขัดไอเปลวไฟนะ จบความสามารถใหม่จริงด้วย เพราะว่าเก่าไม่มีนะฉลามอ้วนเนี่ย แบบใหม่แบบสับเกิน อะไรเนี่ยอะไรครับผม เอฟเฟกจะยังถูก ตกเช่น ถึงแม้จะไม่ใช่กรณีย้ายอัญเชิญโดยฉลามอ้วนก็ตาม เอฟเฟกจะยังคงถูกใช้เมื่อมาตก อ๋อ ก็คือถ้าเกิดว่าศัตรูมาตกที่ฉลามอ้วน ตรงนั้นนะ แบบเดินมาตกหรือว่าเราดูดไปตกอัญเชิญปาร์ตี้ไปตกเงี้ยเอฟเฟกข้างล่างมันก็จะติด เพราะว่าเรามาอยู่ที่ฉลามอ้วน การเดินผ่านศัตรูคือการย้ายศัตรูไปยังฉลามอ้วนเฉยๆ โอเคนะ โอเค แล้วก็ให้ฉลามอ้วนของเขาทำงานกันเองนะครับผม ส่วนเวอร์ชั่นตำนานนะครับผมก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์มาเป็น 10% อีก 10% ทั้งหมดเลยเนาะอ๋อมี skill ติดตั้งด่านตรวจด้วย ติดตั้งทำไมล่ะ แล้วก็อีกอย่างเริ่มนึกออกละ มันเป็น skill เริ่มต้นทอยลูกเต๋า เริ่ม turn ลูกเต๋า อ๋อไม่ใช่เริ่ม turn ของเรา แต่เป็นเริ่ม turn ลูกเต๋าก็คือ ถ้าเกิดว่าเราทอยเบิลน่ะ น้องก็จะออกมาอีก ถ้าเกิดว่าเปอร์เซ็นต์น้องติดใช่ไหม ดังนั้นมันไม่เหมือนกับน้องสไปก้าที่1 turn โยนได้1ครั้ง อันนี้1การทอยโยนได้1ครั้ง สุ่ม ผุดฉลามออกมาได้1ครั้งก็ถือว่าดีเยี่ยมและจี้ลิงก์ของน้องนะครับผม Aqua Bike Bike ที่แปลว่ามอเตอร์ไซค์นะซึ่งความสามารถของมอเตอร์ไซค์นะครับผมได้เข้าเซิร์ฟไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นความสามารถในการทอยลูกเต๋านะครับผมเลือกทอยเดินหน้าถอยหลังจากนั้นเลือกเดินไปยัง ระยะที่เราทอยแต้มลูกเต๋าได้เนาะการเดินนี้นะครับผมเขาบอกว่าจะไม่ นับผลจาก skill ส่งย้ายไปเกาะร้างก็คือมันไม่ถือว่าเป็นการ warp มันเป็นการเดิน ถ้ามันเป็นการเดินแสดงว่าจุด stop ต่างๆ หรือไม่ก็แมงกะพรุนเราสามารถชนได้นะครับผมดังนั้น ระวังให้ดีเนาะไม่ได้ข้ามสิ่งกีดขวางนะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้เป็นการ warp มันเป็นการเดินโอเคส่วนความสามารถอื่นล่ะ ก็เป็นความสามารถในการก่อสร้างสามหลังนะครับผม 55% กลับลงมาในตำแหน่งเดิมบวกอีก 20% เมื่อไม่แสดงผล จบเพียงเท่านี้ ซึ่ง น้องก็เป็นตัวใหม่ มีความสามารถใหม่ และมีจี้ใหม่ โอ้โห นี่คือการเปิดศักราชใหม่ของเกมเศรษฐีเลยเนี่ย ส่วนหมัดปืน Dark Super ของน้องนะครับผมความสามารถก็คือทุกโอกาสการทอยลูกเต๋าของฉันมีโอกาส 50% ที่จะชาร์จ super shield สามารถชาร์จได้สูงสุด 2 ขั้นบวก 10%ว่าไม่แสดงผล เมื่อทอยลูกเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้าม 80% ผลักฝ่ายตรงข้ามไปยัง เมืองของฉันแบบสุ่ม แล้วก็ 65% ป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย 80% มันไม่ติด กับ ฉลามอ้วนน้องเลย แปลกถ้าเกิดว่าเราใส่จี้นี้มาให้น้องแล้วเราเดินผ่านศัตรูที่อยู่ใน ที่มีฉลามอ้วนของเราอยู่ใน แมป ฉลามอ้วนมันก็ต้องติดปะเพราะฉลามอ้วนติดแล้ว และไอ้ต่อยนี้มันจะมีประโยชน์อะไร ไว้ในกรณีที่เราไม่ได้อัญเชิญฉลามอ้วนตอนเริ่มต้นทอยลูกเต๋าหรอ ก็ค่อนข้างแปลก แต่คิดว่าถ้าเกิดว่าใส่ได้ด้วยกันขนาดนี้ skill 2 skill นี้มันจะออกต่อกันไหม ถ้าเกิดว่าออกต่อกันนะลุงคิดไม่ออกว่ามันจะออกต่อกันได้ยังไงอันไหนออกก่อน ก็คือต่อย ไปยังพื้นที่ของฉันแบบสุ่ม การต่อยไปยังพื้นที่ของฉันแบบสุ่มอ่ะมันจะติดกรง พอติดกรงอ่ะตอนต่อยอ่ะ เขาจะไม่ต้องจ่ายค่าผ่านทาง ก็คือต่อยไปติดกรงแล้วเอากรงไปเมืองที่แพงที่สุดของเราแล้วก็ติดฟองเนี่ยหรอ หรือว่าติดฟองก่อนแล้วไปติดกรง เอ้ยถ้าเกิดว่าติดฟองก่อนไปที่ฉลามอ้วนก่อนแล้วไปติดกรงต่ออันนี้ก็คือแบบ โกงนะโกงมากเลยนะ แต่คิดว่าไม่น่า ออก skill ต่อกันได้ ถ้าเกิดลุงสงสัยลุงก็หาสิใช่ไหม ขออะไรที่มันใหญ่ๆแล้วนะ อีกหนึ่งจี้นะครับผมจี้บัตรเชิญลาดตระเวนยกเว้นนะครับผมความสามารถก็คือ เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันมีโอกาส 70% นะครับผมจ่ายค่าผ่านทางพื้นฐาน 70% ของเมืองนั้นนะครับผมแล้วก็เรียกฝ่ายตรงข้ามมาแบบสุ่ม1คนเมื่อฝ่ายตรงข้ามทำการตกพื้นที่ล็อกพื้นที่ผ่านทางเมืองคุณของฉัน 60% ลากเว้นการยกเว้นค่าผ่านทางนะครับผมแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉัน 70% เนาะล็อกค่าผ่านทางเมืองคุณพร้อมกับคู่ทำผ่านทาง248บอกเลยว่าเป็นจี้ที่โคตรจะ combo คอมจอยกันสุดๆสุดๆตัวอะไรเอ่ยนะครับผมที่เรานั้นต้องตกแลนด์มาร์คของเราเพื่อออก action ไม่ใช่น้อง ตัวนี้แน่นอน เหมาะกับสไปก้ามากกว่า ไม่ใช่น้องมารีน่าแน่นอนเพราะว่าน้องมารีน่าเดินผ่านศัตรูอะเราจะไม่ย้ายไปกับศัตรูเนาะ คือเราเดินผ่านศัตรูศัตรูย้ายไปยังฉลามอ้วนของเราเราก็ แต่ แต่แถวนั้นนอกจากว่าเราจะมีใบอควาเพื่อที่จะเลือกเดินไปใน พื้นที่พิเศษแล้วก็ warp ไป landmark หรือว่าเลือกเดินไปยัง landmark โดยที่ผ่านศัตรูได้เลย อย่างนี้เป็นต้นถามว่าเป็นตัวละครที่โหดไหม ตอบว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างโหดเลยทีเดียว นะครับผม วิธีการเล่นก็คือ มี landmark ไวๆ แล้วก็ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะ เพราะว่า ถ้ามันเป็นแลนด์มาร์คเฉยๆอะ สิ่งที่อะไรก็ตามที่ต้องแลนด์มาร์คแล้วต้องทำอะไรสักอย่างอะมันจะแพ้แบ็คฮอลัส ลุงอยากจะรู้ว่าไอ้ฉลามอ้วนเนี้ย มันป้องกันแบ็คฮอลัสหรือเปล่า ถ้าแบ็คฮอลัส มันเลือกแล้วมันย้ายมาแล้วมันป้ายสีก็คือจบไงก็คือทุกอย่าง game over ไง ความสามารถเอฟเฟกต์ดังกล่าวใช้ดังต่อไปนี้ฉลามอ้วนสูงสุด มันไม่ได้บอกว่าเมื่อวาร์ปด้วยความสามารถนี้ ไม่มีบอกอะ skill ก็ติดตามปกติปะ ถ้า skill ติดตามปกติก็คือแย่ละ แบ็คฮอลัสมันก็ดึงสีออกอะตอนเราผลักมันมา หรือว่าลุงอ่านไม่ถี่ถ้วน น่ากลัวนะครับผมส่วนวิธีการหาเนาะ วิธีการหานะครับผมเราสามารถหาได้แบบยากนิดหน่อยนะครับผมจากการที่เรานั้นจะต้องสะสมน้องวัตถุดิบแลกเปลี่ยนซึ่งเป็นการ์ดน้องเองนะครับผม5ใบก็เรือรบของน้องนะครับผมส่วนเรือรบก็หาเงาเรือรบ5ใบ แล้วก็ตัวของน้องนะครับผมหาเงาของน้อง2ใบแล้วก็หมวกอีก2นะครับผม missile อีก2แล้วก็ฉลามอีก2เนาะก็คือหาอย่างละ10เอามาแลกน้องเป็น EVO ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เป็นตำนานก็เติมตังค์นะครับผม350เอ้ยไม่มีชุดหรอ ซึ่งชุดของน้องนะครับผมขอไปดูแป๊บนึง ป๊ะ <coughs> รู้สึกว่าคิดมากเกินไป เหนื่อยหายใจไม่ทัน นี่ชุดของน้องนะครับผม Limited Edition กับตอนน้ำค้างแข็ง ให้พูดตรงๆเนาะ ไม่สวย ไม่สวยเลย ไม่สวยเลย เลยอ่ะที่มันไม่ใช่จังหวัดเลยที่แปลว่าไม่สวยนะ เมื่อเริ่มต้นทางของน้อง 60% สร้างแลนด์มาร์คและเคลื่อนย้ายทันทีทำให้น้องนะมีแลนด์มาร์ค ที่ค่อนข้างไวและ สามารถเลือกที่จะไปไหนก็ได้ โดยส่วนใหญ่แล้วก็เลือกไปหลังศัตรูเพื่อแบบเราไม่มีไบค์อควาเนาะเราก็จะได้แบบ เดินไปข้างหน้าศัตรูได้เลย แล้วก็ภาวนาขอให้ น้องฉลามอ้วนติดด้วย และภาวนาถ้าเกิดว่าใครเติม700เนาะก็ขอให้ 60% มันติดด้วยนะครับผม ส่วนไบค์อควาหรอไม่ได้เห็นนะว่ามีกิจกรรมแลกเปลี่ยนตรงนี้ แล้วก็ไม่มีกิจกรรมของจี้ด้วยแสดงว่าจี้ที่เข้ามาก็คือจะเข้ามาในวันอังคารแน่นอน แต่จี้มันมาก่อนลุงก็เลยอ่านไปแล้วนะ แย่จัง โอเค จี้ลิงก์นะครับผมจี้ลิงก์ของน้องอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็มาดูที่กล่องของขวัญอีเวนต์นะครับผม 9.99 หรอ 3 ฮะ 300หรอ จี้เดียวเลยนะ อ๋อ แต่ก็เข้าใจได้แหละ เพราะว่ามันเป็นจี้ ความสามารถใหม่ และเป็นความสามารถที่โหด ซึ่งใน meta เกาหลีปัจจุบันก็ยังใช้ความสามารถนี้อยู่ มันเป็นจี้ขั้นกว่าของการวาร์ปนะ ก็คือการเลือกเดินไปยังพื้นที่ใดก็ได้ แต่ติดปัญหาตรงที่ การเดินนั้นโดนดักได้นะครับผม คือสิ่งที่น่ากลัวเนาะ หายใจดังจัง 3 5 15 450ป่ะ อ๋อ นี่มันลดราคา ก็ว่าแหละ เพราะว่าปกติมัน700ทำไมรูปในนี้สวยจัง รูปนี้สวยนะ แต่ดูโมเดลแล้วไม่สวยเลยนะครับผม จี้แพง จี้แพง แล้วก็เป็นจี้ลิงก์ซึ่งจี้ลิงก์จะใช้กับแค่ตัวที่มันลิงก์อยู่เท่านั้น ก็คือน้องอควา น้องไม่ใช่ชื่ออควา น้องชื่อมารีนา โอเค โอเค ประมาณนี้เราก็จะได้เห็นความสามารถใหม่ๆของเซิร์ฟไทยแล้ว แล้วก็จะเห็นได้อีกหนึ่งอย่างจากอีเวนต์นี้นะครับผม เซิร์ฟไทยมีการอัปเดตที่เป็นของตัวเองแล้ว ลุงคิดว่า ไม่พูดดีกว่า ไม่พูดดีกว่า พูดไปเดี๋ยวลุงก็เสียใจเองนะครับผม เพราะว่าเพชรในเซิร์ฟนู้นมันก็เยอะอยู่ แต่ก็ลุงก็ดีใจที่เซิร์ฟไทยจะไม่ทิ้งเราไปไหนนะครับผม เซิร์ฟไทยก็จะพัฒนาต่อไปนะครับผม ถ้าเกิดว่ามีความเห็นอะไรเนาะ ก็ส่งให้ทางผู้พัฒนานะครับผม ให้ผู้พัฒนาเขาได้ทำการแก้ไขให้ เกมนี้มันดียิ่งขึ้น ตอนนี้มันก็ ดี ไม่พูดดีกว่า ไปละ จุ๊บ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 